เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาอัปเดตเงินช่วยเหลือชาวสวนลำไยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ โดยจะนัดโอนในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้แล้วนะคะ ข่าวดีจากกรมส่งเสริมการเกษตรแจ้งเงินช่วยเหลือชาวสวนลำไยไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยคาดว่าจะโอนวันแรกในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ โดยแหล่งข่าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรได้แจ้งถึงโครงการพัฒนาสวนลำไยคุณภาพตัดแต่งทรงพุ่ม หรือช่อผลฟื้นฟูสวนลำไยเพื่อเพิ่มรายได้เป็นโครงการสนับสนุนให้ชาวสวนลำไยเป้าหมายอยู่ที่ หกแสน ไร่นะคะ เกษตรกร หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ครัวเรือน เป็นโครงการที่รัฐบาลอนุมัติเพื่อสนับสนุนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือน ในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือนะคะ ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แพร่ พะเยา น่าน และตาก ที่ขึ้นและปรับปรุงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วนะคะ และไม่มีประวัติการเผาตามประกาศกระทรวงเกษตร เพื่อให้เกิดการฟื้นฟูการผลิตลำไยให้มีประสิทธิภาพ ด้วยการตัดแต่งทรงพุ่มและช่อผล เพิ่มสัดส่วนลำไยคุณภาพสูงเกรดคุณภาพ เอ เอ บวก เอ ให้มีเพิ่มขึ้นยกระดับรายได้และเกิดแนวปฏิบัติ เป็นภาพลักษณ์ใหม่ของการผลิตลำไยคุณภาพสูงของไทยต่อตลาดโลก เงื่อนไขของเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ หนึ่ง เป็นพื้นที่ที่ปลูกลำไยที่ให้ผลผลิตแล้วมีอายุตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบห้า ปี และเป็นพันธุ์ที่ผลิตเพื่อการค้า ได้แก่พันธุ์อีดอ พันธุ์สีชมพู พันธุ์พวงทอง และพันธุ์เบี้ยวเขียวเท่านั้น สอง เกษตรกรได้รับการถ่ายทอดความรู้จากสื่อการเรียนการสอนจากเว็บไซต์ กรมส่งเสริมการเกษตร และผ่านการทดสอบ สาม ต้องดำเนินการตัดแต่งทรงพุ่มและช่อผลตามหลักวิชาการนะคะ และอัปโหลดรูปภาพที่ได้ตัดแต่งทรงพุ่มและช่อผลแล้ว ผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook และหากซื้อปัจจัยการผลิตต้องอัปโหลดภาพใบเสร็จรับเงินการซื้อปัจจัยการผลิตในช่วงเวลาดำเนินโครงการที่กำหนด ทั้งนี้เกษตรกรต้องดำเนินการในทุกเงื่อนไข หากเกษตรกรไม่ดำเนินการตามเงื่อนไขโครงการ กรมส่งเสริมการเกษตรขอยกเลิกสิทธิ์เข้าร่วมโครงการตามข้อตกลงในสัญญาและดำเนินการตามกฎหมายระเบียบ โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสจะเป็นผู้โอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงนะคะ ตามบัญชีที่แจ้งไว้และเป็นไปตามสิทธิ์ที่ได้รับไม่เกิน สิบ ไร่ คาดว่าจะโอนงวดแรกในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ ทั้งนี้ขอย้ำนะคะว่าให้เกษตรกรชาวสวนลำไยโปรดระวังมิจฉาชีพที่หลอกลวงให้ทำธุรกรรมเพื่อการเข้าถึงสิทธิ์ เพื่อเข้ารับสิทธิ์ หากเกษตรกรมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินการ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลในพื้นที่หรือสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือจังหวัดในพื้นที่โดยตรงเท่านั้นนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรแจ้งข่าวดีเงินช่วยเหลือชาวสวนลำไยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ รับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทคาดจะโอนวันแรก ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ อัปเดตวันนี้ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด